คิดอยากจะเลี้ยงวัวนะครับ แต่ว่าไม่มีสถานที่ไม่มีทุ่งหญ้าไว้ให้วัวเนี่ยได้เดินแทะเล็มนะครับ เราจะเลี้ยงวัวได้ไหม นะครับ เราจะเลี้ยงวัวอย่างไง ยุคปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ การเลี้ยงวัวเนี่ยมันแตกต่างไปจากสมัยก่อนแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุ่งหญ้าที่มันกว้างใหญ่อะไรมากมายนะครับ มันก็สามารถเลี้ยงวัวได้นะครับ ด้วยนวัตกรรมต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนี่ยให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับ แต่มันก็ต้องแลกมากับการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเลี้ยงวัวนะครับ ไล่กินหญ้าก็ไม่มีต้นทุนอะไรมากมาย นอกจากเงินที่จะเอามาใช้ประทังชีวิตไปวันๆใช่ไหมครับ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มันทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะว่ามันไม่มีทุ่งหญ้าให้เราไปปล่อยเลี้ยงนะครับ ไร่นาสวนของคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เข้าไปนะครับทำลายพืชผลทางการเกษตรของคนอื่น เราก็จำเป็นที่จะต้องเสียค่าปรับให้คนอื่นด้วยนะครับ มันเลยเป็นเกิดคำถามขึ้นมาว่ามันไม่มีสถานที่เลี้ยงอ่ะแต่อยากเลี้ยงวัวจะทำยังไงดีนะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะแนะนำนะครับ การเลี้ยงวัวแบบยืนคอก นะครับ หรือว่าการแนะนำแบบผสมผสานก็คือเลี้ยงคอกบ้าง ปล่อยเดินแทะเล็มบ้างนะครับ ซึ่งการเลี้ยงทั้ง2วิธีอย่างที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยนะครับ มันก็จำเป็นที่จะต้องมี เงินลงทุนบ้างสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารหรือว่าในเรื่องของคอกนะครับ ในเรื่องของอาหารนะฮะเราสามารถลดต้นทุนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟางนะครับ เป็นหญ้าหมักหรือว่าอาจจะเป็นกากมัน หมักยีสต์เปลือกมันล้างหมักยีสต์อะไรต่างๆนานาที่เป็นอาหารลดต้นทุนตามแต่ละสูตรที่ทุกคนได้ศึกษามานะครับ มันก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของอาหารลดต้นทุนนะครับ แม้แต่แกลบนะครับ ก็ยังสามารถนำมาเลี้ยงวัวได้นะครับ ใครที่อยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ เอาแกลบมาเลี้ยงวัวได้ นะครับ เห็นไหมครับวิธีการเลี้ยงวัวเนี่ยมันมีหลายร้อยวิธีเลยในทุกวันนี้นะครับ ด้วยนวัตกรรมต่างๆนานานะครับ ที่จะทำให้เราสามารถเลี้ยงวัวได้โดยที่เราไม่มี ที่ทางที่เราจะไปเลี้ยงวัวนะครับ อย่างเช่นเราเอายืนคอกไว้หรือว่ายืนโรงไว้เนี่ยนะฮะเราก็มีฟางใช่ไหมครับ มีเปลือกมันล้างหมักยีสต์แล้วก็เสริมโปรตีนนิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรำนะครับ หรือว่าพรีมิกต่างๆแร่ธาตุอาหารต่างๆนะครับ เราก็เอามาให้เขากิน เพียงเท่านี้เราก็สามารถเลี้ยงวัวได้นะครับ แต่ก็แลกกับเงินที่เราต้องลงทุนไป แต่ก็ไม่ได้มากสำหรับเหมือน สำหรับวัวขุนที่จะต้องมีอาหารที่เป็นอาหารข้นให้มันนะครับ สอบหนึ่ง200 300นะครับ ตัวนั้นสำหรับคนที่ต้องการขุนไป แต่คนที่สำหรับเลี้ยงเรื่อยๆ เพื่อขยายฝูงเนี่ยนะฮะ แค่เปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ มีโปรตีนเสริมนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุมีฟางให้มันกิน แล้วก็มีหญ้าตามริมทางข้างทางต่างที่เราสามารถที่จะไปเกี่ยวให้ได้ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการขยายฝูงของเราแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การเลี้ยงวัวเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมีความตั้งใจนะครับ มีความเข้าใจว่าเราจะเลี้ยงไปในทิศทางไหนเท่านั้นเองนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ใครที่อยากเลี้ยงวัว แต่ยังไม่มีที่ทางที่จะเลี้ยงนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถเลี้ยงวัวได้ด้วยความสุข หรือว่าด้วยความชอบที่เราต้องการจะเลี้ยงเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเลี้ยงวัวได้อย่างยั่งยืนนะครับผม